สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะชวนทุกคนไปทำเมนูอาหารคาวนะคะ นั่นก็คือฉู่ฉี่กุ้งค่ะ ฉู่ฉี่กุ้งสดนะคะ เมนูนี้นะคะ รับรองได้เลยว่าอร่อยแซ่บนะคะ รับประทานกับข้าวร้อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเมนูฉู่ฉี่กุ้งสดของเรานะคะ มีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ รับรองได้เลยว่าเมนูนี้ใครๆก็ทำได้ เพราะว่าวัตถุดิบน้อยค่ะ ใช้เวลาทำก็ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กุ้งสดหนึ่งกิโลนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะอันนี้หัวกะทินะคะ ครึ่งกิโลค่ะ แม่อูซื้อแบบแยกหัวแยกหางมานะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็บวกด้วยกะปินะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ โขลกรวมกันนะคะ ใบมะกรูดล้างให้สะอาดนำมาซอยนะคะ พริกแดงพริกเขียวหั่นนะคะ เพื่อตกแต่งความสวยงามค่ะเครื่องปรุงนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เกลือป่น แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นำเครื่องแกงที่เราโขลกรวมกับกะปินะคะ ลงมาผัดพอหอมค่ะแล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปนะคะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเครื่องแกงได้กลิ่นหอมนะคะ เมื่อเครื่องแกงได้กลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของหัวกะทิค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เติมไปจนหมดค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ผัดมาจนว่าเครื่องแกงของเราสุกฟูดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของปรุงรสค่ะ เริ่มกันที่น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ รสชาติปรับเปลี่ยนกันได้ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ เมื่อชิมรสจนได้รสชาติที่เราชอบแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะกับกุ้งสดนะคะ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ตอนนี้ฉู่ฉี่กุ้งของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก่อนปิดไฟนะคะ เราจะใส่ในส่วนของ พริกแดงพริกเขียวค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและชวนน่ารับประทานของเมนูนี้ยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ เมนูฉู่ฉี่กุ้งของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ รับประทานพร้อมกับข้าวร้อนๆนะคะ รับรองว่า อร่อยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับเมนูฉู่ฉี่กุ้งนะคะ ยังไงแม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่อุ๊ชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ